แขกกับพม่ากำลังคุยกันพี่น้อง
เจ้าบ้าบ่แม่น
โอ้ย
ห้องสิบสองมันตกเท่าไหร่
แขกแขกกับพม่ากำลังต่อรองราคากัน
โอ้ยบ่เป็นเว้ยกันเนาะ
โอ้ยข่อยก็ซื้อใส่เงินข่อยเนาะ
โอ้ยไปไปเย่เป็นนี่หรอกไป
อามึงดู มาสั่ง
เย่ยืมเท่าไหร่ เกี่ยวพอแสนมือมือนี่ไป
มาสั่งคุยกันรู้เรื่องมาแต่คนละประเทศก็ได้
เบิ่งดูเว้ยเขาปัญหา
พ่อแม่ มันดาเล
<laughs>
โอ้ยใกล้ๆกันนั่นล่ะ
ไปซื้อไปชิมนะไป
ว้ายฮาว
ไปซื้อไปชิมมาแล้วเว้ยราคาทำนี่
เท่าไรล่ะนี่
เดี๋ยวมันห้องมันหมื่นสองมันให้มันตัว
โอ้ห้องห้องหมื่นสองเพื่อไปเพิ่นต่อ
ห้องมันสองตัวได้
อืม หมื่นสองว่าสั่นพี่น้อง ควายดอน ตัวผู้เด้พี่น้อง ควายตู่พม่ากำลังสิต่อ
งามเลยเนี่ย
พม่าต่อแขก
หูเต้านี่ขี้กับเผ็ด
แขกกับแขกบ้านเรา
ขึ้นดูฟังโดดู
เนี่ย เป็นตาได้กันอยู่บ่
มองไก่ เอาพันหนึ่ง ฮะยังเจเท่าไหร่ซื้อ มองซื้อเท่าไหร่ทุดทุด บอกมันดีแล้วบอกมันดีก็ย้อนเสียของคว้าเลยนะข่อย
อ่า เป็นไดบาดนี่เอา
มาดูทุดทุด
ให้เท่าใดให้เท่าใด
ให้มา อย่าให้เราอย่างนี้แล้วเป็นเรื่องไว้ขี่กระตือกอ่ะ
เออ
เออ ไอ้พันเลยเรื่องไว้ขี่กระตือกกูล่ะ
อืม
ถ้าข่อยยังยังเรื่องนี่หนาแล้วขนาดนั้น
อืม
เดี๋ยวมันมองขายเดี๋ยวมันพันหนึ่ง สิบเอ็ด
เอาแล้วแม่ แปดพัน
เท่าไหร่ต้องให้เขามันหา เท่าไหร่มึงเชื่อ
<laughs>
เดี๋ยวมาใหม่
นั่นมาแล้ว
อ้าว
กันมันใกล้ก่อนน้ำเย็นแล้วเจ้าดิสองใจแล้วเลี้ยงไม่ได้ได้แบบนี้
บ่ได้กันพี่น้อง เออ
ไม่ได้ก่อนนี่พอสัง หากินอย่างเดียว
แก้วแก้วฟ้าเปิดเท่าไรนี่แก้วฟ้า
แก้วฟ้าสิบแปดห้าร้อยพอมือนี่
แก้วฟ้าเปิดสิบแปดห้าร้อยว่าสั่นพี่น้องหมื่นแปดพันห้าร้อยว่าสั่นตัวผู้เด้พี่น้อง
ครับผม
ตัวผู้ว่าแม่นตัวเมียเด้ ตัวผู้
เจ้าเถอะครับเจ้าเถอะผู้หนังว่าจะนึงทั้งรถรับประกันขันผสมคนออกมาคืนเลย
โอ้ย
เอาอีนี่ผสมคนออกมาคืนไว้ พวกทั้งรถปุ่นอ่ะ
เท่าไรล่ะตัวนั้น
เออตอนนั้นสิบหกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อย
ต่อรองได้
แต่ว่า ต่อรองได้
ส่งฟรีห้าสิบโล
ใส่ใส่ละตัวงวน
กันไม่แห้งไม่ใหม่เพราะต้องต่อขายเลยสิบสี่
นั่นแล้วล่ะไม่ห่างไม่ไม้ไม่ต่อว่าสั่นพี่น้อง
คุยหลังไม่บอม นั่นๆทั้งรถนั่น
เครื่องรถ
ครับบักผูกพี่ท้ายรถของผมเด้อ บักดำดำมันห้องสี่หมื่นนั่นน่ะ
นี่มือย่าหาสิพายางไปเบิ่งงัว งัวแขกบ้านเราพี่น้อง
นี่ก็แม่นนี่
ใส่
เนี่ย
นี่นี่เปิดเท่าไหร่คะนี่
ตัวนี้เปิดสิบสี่ห้าร้อย
ตัวนี้เปิดสิบสี่ห้าร้อย
ลูก ลูกมันแลนน้ำเบา
ลูกมันแลนน้ำผู้บ่าวแล้วมันได้จักลูกแล้วนี่
รั้วลูกแรกครับรั้วลูกแรก
งัวลูกแรกมันบ่สูงอยู่ ได้เท่าไรความสูง
โอ้ยร้อยสี่สิบกว่าอยู่ ลูกมันงามงามก็จะซื้อลูกไปแล้วขายลูกไปแล้วหมื่นเจ็ด
ร้อยสามสิบแปดพุ่นละพี่น้องความสูงเพิ่น
ครับ ลูกตัวแรกลูกสามหนึ่งขายไปแล้วตัวแม่หมื่นเจ็ด นี่นี่นี่บักดำนี่สี่หมื่น
บักดำนี่สี่หมื่น
ครับผม
บักดำนี่ห้องไว้สี่หมื่นพี่น้อง
ห้องไปสี่หมื่นต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้บักดำนี่
ครับผม
ป้าพี่น้อง ใหญ่เด้อนี่เด้อ แล้วห้องไว้สี่หมื่น
ห้องไปสี่หมื่น
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบบวกพุ่นละพี่น้อง
นี่ตัวนี้ห้องไว้สิบหกห้าร้อย
ตัวนี้สิบหกขาร้อยบัดนี้ตัวเทิงรถนี่
รับประกันพร้อมกันบ่สนคนออกมาคืน
นั่นเด้คันบ่ส้นคนน่ะเมื่อคืนว่าซั่น
ครับบ่สนคนออกมาคืนเลย
พวกเลี้ยงมันสิกล้ามาเอาบานนี่
เอาจากแล้วเอาไปรถ
อืมว่า
หาเจ้าหาเจ้าผู้ใดผัวกินจะเหล่าไรเมียสิขันเขียวเนาะ
บ่
ซื้องัวตัวนี้ไปเลี้ยงแล้วตายแท้ๆผัว
<laughs> แม่นบ่
ตาย
อืมราคาต่อรองได้คู่โตนะ
ต่อรองเลยครับต่อรองเลยต่อรองเลยบ้านสุตู
ต่อรองได้คู่โต อืมอ้าวขอเบอร์ติดต่อสัก
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
สองเจ็ดหนึ่งแปด
สองเจ็ดหนึ่งแปด
ครับผมฝากเขียงเนี่ยนะเด้อเป็นการเป็นงาน
จ้าจ้า เอาฝากฝาก
เขียงเนี่ยนานะไม่บรรเราเด้อศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองสี่สามเจ็ดหกหกสองเจ๊กุ๊กไก่
สองสี่สาม เจ๊กุ๊กไก่บ่
ครับส่งตั้งแต่กิโลละสองร้อยบาทขึ้นไป
อืม
มาคุยกันมาคุยกันเอาแบบไหนมีโต
ฝากเจ๊เขียงมือนี่ฝากเจ๊เขียง
มื่อนี้ฝากเขียงไงซะก่อนเขียงเดียว
อ่า เขียงเดียว
มีโตไอซี่สามสิบสี่สิบโตซี่เอาเลยในคอกมักตัวไหนขายเบิด
แม่นบ่
ครับผม
อ่า
ขาจะงวดจากหน่อยเด้อบอกเพิ่นนะ
มีแต่งัวเถิกหน่อยไว้สั่นพี่น้อง
มีแต่งวดจากหน่อยครับงวปีกลัวทั้งนั้น
มีงัวปีกว่าๆเนื้อ
ครับผม
เนื้อนุ่มๆ
ครับครับครับ
<laughs> จะสนใจโทรหาแขกบ้านเราเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมฝากให้เด้อฝากแน่ฝากแน่
จ้า